ความเครียดเป็นประสบการณ์ที่พบได้ทั่วไปทุกคนเคยรู้สึกท่วมท้นกดดัน หรือไม่สามารถรับมือกับสิ่งที่ชีวิตนำเสนอในบางช่วงของชีวิตแต่ถ้าฉันบอกคุณว่าความเครียดแม้ว่าจะรู้สึกไม่สบายกายใจอาจกลายเป็นโอกาสที่มีค่าในการเข้าใจตัวเอง และการเปลี่ยนแปลงได้ละ ในวิดีโอนี้เราจะสำรวจจากคำสอนของพุทธศาสนาที่ช่วยให้เราเข้าใจรากเหง้าของความเครียด และที่สำคัญที่สุดคือวิธีที่เราสามารถดำเนินการเพื่อเปลี่ยนความรู้สึกนี้ ให้เป็นสิ่งที่เสริมสร้างจิตใจ และหัวใจของเราหากคุณกำลังเครียดในตอนนี้ขอเชิญคุณรับชมวิดีโอนี้ด้วยความ มอตั้งใจและเปิดใจให้คำพูดแทรกซึมลงลึกในตัวคุณ เพื่อให้ความโล่งใจและความชัดเจนเกิดขึ้น ความเครียดมักเกิดจากความสัมพันธ์ของเรากับโลกภายนอก และวิธีที่เราตีความเหตุการณ์รอบตัวในพุทธศาสนาเราถูกสอนให้มองไปข้างในเพราะที่นั่นเราจะพบคำตอบสำหรับความวิตกกังวลของเราเมื่อเรารู้สึกเครียดมักจะมีแนวโน้มที่จะหาทางเบี่ยงเบนความสนใจตอบสนอง โดยไม่คิดหรือแม้แต่แยกตัวออกจากสถานการณ์แต่ทางสายพุทธเชิญชวนให้เราทำสิ่งที่แตกต่างออกไปหยุดหายใจและสังเกตการฝึกฝนนี้ แม้ว่าจะดูง่าย แต่มันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ของเราได้อย่างสิ้นเชิง สิ่งแรกที่เราควรทำเมื่อรู้สึกถึงความเครียดคือการอนุญาตให้ตัวเองหยุดนี่อาจดูขัดแย้งเนื่องจากเราเคยเชื่อว่าเพื่อแก้ปัญหาต้องดำเนินการต่อไปคิด และทำอะไรสักอย่างแต่ในพุทธศาสนาเรารู้ว่าการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องโดยปราศจากความตระหนักนั้นมักทำให้ปัญหายิ่งรุนแรงขึ้น เมื่อเราหยุดเราจะสร้างพื้นที่ให้หายใจ และมองเห็นสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็นโดย ปราศจากเมฆหมอกของการตอบสนองอัตโนมัติ เมื่อเราหยุดให้หันกลับไปที่ลมหายใจของคุณแค่หายใจเข้า และหายใจออกลมหายใจ จะช่วยให้เรากลับมาสู่ปัจจุบัน เมื่อเรานำความสนใจมาที่การหายใจเราจะยึดติดกับตอนนี้ ซึ่งเป็นเวลาที่เราสามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้ นอกจากการหายใจแล้วการสังเกตโดยปราศจากการตัดสินยังเป็นอีกการฝึกที่มีพลังเมื่อเราเครียดความคิดของเรามักหมุนวนรอบเรื่องราวของความยากลำบากความไม่เหมาะสม หรือความเร่งด่วน ฉันจะทำไม่ได้มันมากเกินไปสำหรับฉัน ไม่มีเวลาพอ แต่เมื่อเราสังเกตความคิดเหล่านี้เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าของจิตใจเราจะเห็นว่ามันไม่ถาวร และไม่กำหนดว่าเราเป็นใครมันมา และไปเราไม่จำเป็นต้องตามมันหรือสู้กับมันแค่รับรู้ และปล่อยมันไป อีกเครื่องมือที่สำคัญในช่วงเวลาที่เครียดคือการฝึกฝนความเมตตากรุณาบ่อยครั้งที่เราเคร่งเครียดกับตัวเองเมื่ออยู่ภายใต้แรงกดดันเราคิดว่าเราควรจะเข้มแข็งกว่าเร็วกว่า หรือมีประสิทธิภาพมากกว่าแต่พุทธศาสนาสอนให้เราปฏิบัติต่อเราด้วยความอ่อนโยนเหมือนกับที่เราจะทำกับเพื่อนรักที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากบอกกับตัวเองว่ามันโอเค ฉันกำลังทำดีที่สุดในตอนนี้ท่าทีของความอ่อนโยนต่อตัวเองนี้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความเครียด แต่ยังเสริมสร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์ของเราอีกด้วย นอกจากการมองไปข้างในเราก็สามารถเชื่อมโยงกับคำสอนของพุทธศาสนาที่เตือนเราเกี่ยวกับความไม่เที่ยงทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นความเครียดที่คุณรู้สึกตอนนี้ ก็ไม่ถาวรเช่นเดียวกับเมฆในท้องฟ้าความรู้สึกนี้จะผ่านไปเมื่อเราเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องความไม่เที่ยงเราจะเรียนรู้ ที่จะไม่ยึดติดกับอารมณ์และความคิดลบโดยรู้ว่ามันเป็นแค่สิ่งชั่วคราว หากคุณรู้สึกว่าความเครียดมาจากสถานการณ์ภายนอกที่ดูเหมือนจะแก้ไขไม่ได้จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการยอมรับการยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรือท้อแท้แต่หมายถึงการยอมรับความจริงตามที่มันเป็นในขณะนี้จากการยอมรับนี้เราสามารถดำเนินการด้วยความชัดเจนและปัญญามากขึ้น สุดท้ายเมื่อเราจัดการกับความเครียดอย่าลืมความสำคัญของการบำรุงจิตใจและร่างกายฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่สมดุลพักผ่อนให้เพียงพอและที่สำคัญที่สุดคือการอยู่กับผู้คนที่ยกระดับพลังงานของคุณและนำความสงบมาให้หัวใจของคุณเส้นทางในการจัดการกับความเครียดไม่ใช่การกำจัดสาเหตุภายนอกทั้งหมดแต่คือการปลูกฝังพลังภายในที่ช่วยให้เราสามารถเผชิญกับพายุของชีวิตด้วยความสงบ ความเครียดตามที่เรามักจะคิดไม่ใช่สิ่งที่ต้องต่อสู้หรือกำจัดในพุทธศาสนาเรารู้ว่าการต้านทานประสบการณ์ใดๆมักจะเพิ่มความทุกข์เมื่อเราต้านทานความเครียดโดยบอกกับตัวเองว่ามันผิดหรือมันควรจะหายไปหรือเราจัดการกับมันไม่ได้เราจะสร้างความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นในชีวิตการต้านทานนี้เรียกว่าความทุกข์เพิ่มเติมหรือความทุกข์รองในขณะที่ความทุกข์หลักคือตัวประสบการณ์ของความเครียดในตอนแรกโดยไม่มีน้ำหนักของการตีความและการตัดสินที่เราเพิ่มเข้าไป ดังนั้นแทนที่จะต่อสู้กับความเครียดเราสามารถเรียนรู้ที่จะยอมรับมันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์นี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้หรือยอมรับแต่มันคือการรับรู้การมีอยู่ของความเครียดโดยไม่ปฏิเสธเราสามารถบอกกับตัวเองว่าฉันเห็นเธอความเครียดฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่การยอมรับอย่างง่ายๆนี้จะช่วยทำลายวงจรของการต้านทานและเปิดพื้นที่ให้กับการรับมือที่ชาญฉลาดและมีความเมตตากรุณามากขึ้น การฝึกสมาธิด้วยความเมตตากรุณาหรือเมตตาภาวนาเป็นการฝึกที่ช่วยในกระบวนการนี้การฝึกนี้ประกอบไปด้วยการปลูกฝังความรักความเมตตาและความอ่อนโยนเริ่มต้นที่ตัวเราเองแล้วขยายไปถึงผู้อื่นเมื่อเราเครียดเรามักจะปิดตัวเองอยู่ในสภาวะป้องกันแต่เมื่อฝึกความเมตตากรุณาเราจะเปิดใจและเปลี่ยนพลังของความเครียดให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นและขยายมากขึ้น เริ่มต้นด้วยการกล่าวคำอธิษฐานในใจขอให้ฉันปลอดภัยขอให้ฉันมีความสงบขอให้ฉันพ้นจากความทุกข์ ให้คำเหล่านี้ดังก้องในจิตใจของคุณไม่เพียงแค่เป็นประโยค แต่เป็นเจตนาที่จริงใจค่อยๆขยายความปรารถนานี้ไปยังผู้อื่นรวมถึงผู้ที่อาจจะมีส่วนทำให้คุณเครียดการฝึกนี้ช่วยให้เราเห็นว่าความเครียดไม่ได้กำหนดว่าเราเป็นใครแต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่สามารถเบาลงได้ อิสรภาพภายในนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อมหรือสงวนไว้สำหรับคนเพียงไม่กี่คน แต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้หากเรามีความพร้อมที่จะฝึกฝนและปลูกฝังจิตใจที่มีสติทุกช่วงเวลาของความเครียดสามารถกลายเป็นโอกาสในการเสริมสร้างอิสรภาพนี้แทนที่จะมองความเครียดเป็นศัตรูเราสามารถมองว่ามันเป็นครูเป็นผู้ที่ชี้ให้เราเห็นจุดที่เราต้องให้ความสนใจและใส่ใจในชีวิตของเราให้มากขึ้น เมื่อเรามองลึกลงไปในประสบการณ์ของความเครียดเราจะพบว่ามันประกอบด้วยชั้นต่างๆมากมายมีทั้งความไม่สบายกายเช่นอาการแน่นหน้าอกการหายใจที่เร็วขึ้นหรือกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดนอกจากนี้ยังมีความคิดที่หมุนวนไปมาซึ่งมักเกี่ยวกับความกลัวความกังวลหรือความคาดหวังและท้ายที่สุดคืออารมณ์เช่นความวิตกกังวลความหงุดหงิดหรือแม้แต่ความโกรธการแยกชั้นเหล่านี้ออกและสังเกตพวกมันทีละส่วนด้วยความอยากรู้อยากเห็นและไม่ตัดสินเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์นี้ ตัวอย่างเช่นเมื่อคุณรู้สึกแน่นหน้าอกลองวางมือบนบริเวณนั้นและหายใจลึกๆส่งความรู้สึกอบอุ่นและความใส่ใจไปยังบริเวณนั้นรับรู้อารมณ์ที่อยู่เบื้องหลังความแน่นนี้เหมือนกับว่าคุณกำลังพูดคุยกับเด็กที่หวาดกลัวฉันเห็นเธอนะไม่เป็นไรที่จะรู้สึกแบบนี้ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอการฝึกความเมตตาต่อตนเองง่ายๆแบบนี้สามารถละลายความเข้มข้นของความเครียดและนำมาซึ่งความรู้สึกของการยอมรับที่เรามักมองหาจากภายนอก นอกจากนี้สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าจิตใจที่เครียดมักจะทำให้สถานการณ์ดูร้ายแรงเกินจริง ปัญหาที่ดูเหมือนจะรับมือไม่ได้ในขณะนั้นอาจกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเรามองด้วยความสงบคำสอนของพุทธศาสนาชวนให้เราตั้งคำถามกับความถูกต้องของความคิดของเราลองถามตัวเองว่าความคิดนี้เป็นความจริงจริงๆหรือไม่มีวิธีอื่นที่ฉันจะมองสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ คำถามเหล่านี้เปิดพื้นที่ให้กับมุมมองที่กว้างขึ้นซึ่งมักจะแสดงให้เห็นทางแก้ไขหรือทางเลือกที่เราอาจมองไม่เห็นเมื่อเราถูกกักขังอยู่ในมุมมองที่แคบจากความเครียด อีกแง่มุมหนึ่งที่เราสามารถพิจารณาได้คือบทบาทของความคาดหวังที่เพิ่มความเครียดหลายครั้งเรารู้สึกเครียดเพราะเราต้องการให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่เราคาดหวังเราต้องการให้คนอื่นปฏิบัติตัวในแบบที่เราต้องการต้องการให้สถานการณ์ต่างๆเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้หรือให้ความพยายามของเรานำไปสู่ผลลัพธ์ที่แน่นอนอย่างไรก็ตามพุทธศาสนาเตือนเราว่าชีวิตนั้นไม่แน่นอนและคาดเดาไม่ได้ความเข้าใจนี้แทนที่จะทำให้เรารู้สึกหมดหวังกลับทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระ เมื่อเรายอมรับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของชีวิตเราก็จะหยุดต่อต้านมันและเริ่มไหลไปกับกระแสของมัน ลองจินตนาการว่าความเครียดเป็นเหมือนแม่น้ำที่เชี่ยวกรากเมื่อเราพยายามว่ายทวนกระแสความพยายามนั้นทำให้เราหมดแรงและมักจะไม่ได้ทำให้เราไปถึงที่หมายแต่เมื่อเราผ่อนคลายยอและปล่อยให้แม่น้ำพาเราไปเราจะพบช่วงเวลาของความสงบแม้ในท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากอุปมานี้ไม่ได้หมายความว่าเราควรเป็นคนเฉยชาแต่หมายถึงการที่เราควรเรียนรู้ที่จะกระทำอย่างมีปัญญาประหยัดพลังงานของเราไว้สำหรับช่วงเวลาที่จำเป็นจริงๆในการว่ายไปข้างหน้า แนวทางการไหลไปกับกระแสของความเครียดนี้สอนเราว่ามีช่วงเวลาที่เราควรลงมือทำและช่วงเวลาที่เราควรเพียงแค่สังเกตหลายครั้งจิตใจที่กังวลต้องการคำตอบทันทีแต่ปัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อเรายอมให้เวลาเผยคำตอบที่ดีที่สุดความอดทนในบริบทนี้เป็นการฝึกฝนที่ทรงพลังในพุทธศาสนาความอดทนไม่ได้หมายถึงเพียงความสามารถในการรอคอยแต่คือความสามารถในการรักษาความสงบและความชัดเจนแม้อยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายมันเป็นยาต้านพิษต่อความเร่งรีบและความหุนหันพลันแล่นที่ความเครียดอาจนำมาให้เรา การฝึกความอดทนสามารถปลูกฝังได้ในชีวิตประจำวันเมื่อคุณสังเกตเห็นว่าคุณกำลังถูกครอบงำด้วยความคิดหรืออารมณ์ที่รุนแรงลองหยุดและหายใจลึกๆบอกกับตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างในตอนนี้ฉันสามารถทำทีละก้าวการหยุดพักเล็กๆน้อยๆนี้อาจเพียงพอที่จะหยุดวงจรของการตอบสนองอย่างรวดเร็วและนำความรู้สึกของการควบคุมกลับคืนมาในสถานการณ์นั้น อีกหนึ่งคำสอนในพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการกับความเครียดคือแนวคิดเรื่องความสัมพันธ์กันทุกสิ่งที่เราประสบอยู่เชื่อมโยงกับเงื่อนไขภายนอกและภายในมากมายความเครียดที่เรารู้สึกอาจได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเราผู้คนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยและเรื่องราวที่เราบอกกับตัวเองเมื่อเราเข้าใจเครือข่ายของความเชื่อมโยงนี้เราจะเริ่มตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในประสบการณ์ขององค์เราคนอื่นๆก็เผชิญกับความท้าทายที่คล้ายคลึงกันการตระหนักรู้นี้อาจนำมาซึ่งความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวและอาจเป็นแรงบันดาลใจให้เร หาฝึกความกรุณาทั้งต่อเราเองและต่อผู้อื่น ความกรุณาในบริบทนี้ไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกสงสารหรือเศร้าต่อความทุกข์ของผู้อื่นแต่เป็นความตั้งใจที่กระตือรือร้นที่จะบรรเทาความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือของผู้อื่นเมื่อเราเครียดเราสามารถถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันสามารถทำอะไรให้ตัวเองในแบบที่เป็นการแสดงความกรุณา อาจเป็นการออกไปเดินเล่นฟังเพลงที่ช่วยปลอบประโลมหัวใจ หรือเพียงแค่อนุญาตให้ตัวเองพักผ่อน โดยไม่รู้สึกผิดการกระทำเล็กๆน้อยๆ แต่มีเจตนาชัดเจนเหล่านี้ช่วยสร้างพื้นที่ภายในที่ความเครียดจะไม่ครอบงำประสบการณ์ของเราโดยสิ้นเชิง ตลอดการเดินทางของการจัดการกับความเครียดการทำสมาธิยังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญแม้คุณจะมีเวลาเพียงห้านาที ช่วงเวลานั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างมากนั่งในท่าที่สบายหลับตา และนำความสนใจของคุณไปที่ลมหายใจอย่าพยายามเปลี่ยนวิธีการหายใจของคุณแค่สังเกตถ้าความคิดเกี่ยวกับความเครียดผุดขึ้นมาให้รับรู้มันอย่างอ่อนโยนแล้วกลับมาที่ลมหายใจการฝึกฝนนี้แม้จะดูเรียบง่ายแต่ช่วยฝึกจิตใจให้มั่นคงท่ามกลางพายุแห่งชีวิตทุกครั้งที่คุณกลับมาที่ลมหายใจคุณกำลังเสริมสร้างความสามารถของคุณในการอยู่กับปัจจุบันแม้เพจ นินกับอุปสรรค เมื่อเรามองความเครียดด้วยสายตาของการปฏิบัติในพุทธศาสนาความเครียดจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดในทุกวิถีทางแต่กลายเป็นโอกาสในการเติบโตความเครียดสามารถเป็นการเตือนว่าเราจำเป็นต้องชะลอการก้าวเดินว่าเรากำลังแบกรับมากเกินไปหรือว่าเรากำลังหลุดจากการเชื่อมต่อกับตัวเองมันเรียกเรากลับมาที่ปัจจุบันซึ่งเป็นที่ที่คำตอบและทรัพยากรทั้งหมดของเรามีอยู่จริง ข้อความนี้เชิญชวนเราให้ยอมรับความเครียดด้วยท่าทีของความอยากรู้อยากเห็นเสมือนเพื่อนที่นำสารสำคัญเกี่ยวกับชีวิตของเรามาให้แทนที่จะต่อต้านเราสามารถต้อนรับและถามว่าคุณพยายามจะบอกอะไรฉัน การสนทนาภายในเช่นนี้เปิดประตูสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับความต้องการขีดจำกัดและสิ่งที่เราให้ความสำคัญแทนที่จะมองว่าเป็นศัตรูความเครียดสามารถกลายเป็นแนวทางสำหรับการค้นพบตัวเองและการดูแลตัวเองได้ อีกแง่มุมสำคัญที่คำสอนของพุทธศาสนามอบให้เราคือการฝึกปล่อยวางบ่อยครั้งความเครียดจะรุนแรงขึ้นเพราะการยึดมั่นในความคาดหวังหรือพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนือความสามารถของเราเมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเรากำลังฝึกการไม่ยึดติดไม่ใช่ในแง่ของการละทิ้งหรือเพิกเฉยแต่เป็นการปล่อยความยึดมั่นที่แข็งกร้าวในแนวคิดบุคคลหรือผลลัพธ์เป็นเหมือนการปล่อยวัตถุหนักที่เราถือไว้นานเกินไปเรารู้สึกโล่งอกทันทีการปล่อยวางเป็นการแสดงความรักต่อตนเองเป็นการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกสิ่งเพื่อที่จะมีชีวิตออย ห้างสมบูรณ์ เพื่ออธิบายสิ่งนี้ลองนึกภาพการกำทรายไว้ในมืออย่างแน่นหนายิ่งเราบีบแรงเท่าไรทรายก็ยิ่งร่วงหล่นผ่านนิ้วของเรามากขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกับการควบคุมเมื่อเราผ่อนคลายมือทรายก็ยังคงอยู่เช่นเดียวกับสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา ดังนั้นการปล่อยวางจึงไม่ใช่การสูญเสียแต่เป็นอิสรภาพเป็นคำเชิญให้วางใจในกระแสธรรมชาติของสิ่งต่างๆเพื่อมีชีวิตอย่างเบาสบายแม้ในยามที่สถานการณ์ไม่สอดคล้องกับความปรารถนาของเรา การมีสติหรือความระลึกได้มีบทบาทสำคัญในกระบวนการปล่อยวางนี้เมื่อเรามีสติเราสังเกตเห็นสัญญาณแรกของความเครียดก่อนที่มันจะครอบงำเราเราสังเกตเห็นการหายใจที่เร็วขึ้นความตึงเครียดในร่างกายหรือความคิดซ้ำๆการตระหนักรู้ล่วงหน้านี้ทำให้เรามีโอกาสเข้าแทรกแซงอย่างเมตตาบางทีอาจถึงเวลาที่จะลุกขึ้นและยืดเส้นยืดสายดื่มน้ำสักแก้วหรือเพียงแค่หลับตาและหยุดพักการกระทำเล็กๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมสามารถป้องกันไม่ให้ความเครียดสะสมและกลายเป็นสิ่งที่ท่วมท้นได้ นอกจากนี้การฝึกความเงียบภายในยังเป็นทรัพยากรที่ทรงพลังโลกยุคใหม่ถาโถมเราด้วยข้อมูลความต้องการและสิ่งกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ความเครียดรุนแรงขึ้นการจัดสรรเวลาสำหรับความเงียบในแต่ละวันไม่ว่าจะผ่านการทำสมาธิการใคร่ครวญหรือเพียงแค่ปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของตัวเราเองอีกครั้งในความเงียบนั้นเราพบพื้นที่ที่เราสามารถได้ยินปัญญาภายในของเราเองที่ซึ่งคำตอบที่เราค้นหากลายเป็นสิ่งที่ชัดเจน ความเงียบนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้และความเข้าใจ การเชื่อมโยงกับธรรมชาติก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการบรรเทาความเครียด และฟื้นฟูความกลมกลืนภายในการเดินในสวนการเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของต้นไม้ที่ปลิวไสวหรือเพียงแค่รู้สึกถึงแสงแดดบนผิวเตือนให้เรานึกถึงว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าธรรมชาติมีพลังที่จะสอนเราเกี่ยวกับความยืดหยุ่นการปรับตัวและการต่ออายุเช่นเดียวกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงประสบการณ์ของเราก็เป็นสิ่งชั่วคราวเช่นกันไม่มีช่วงเวลาแห่งความเครียดใดที่ยืนยาวตลอดไปและความเข้าใจนี้ทำให้เรามีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป สุดท้ายนี้โปรดจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเผชิญกับความเครียดเพียงลำพังคำสอนทางพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับชุมชนหรือสังฆะในฐานะที่เป็นสิ่งสนับสนุนที่สำคัญการแบ่งปันความกังวลของคุณกับคนที่ไว้ใจได้การขอคำแนะนำจากครูหรือแม้แต่การเข้าร่วมกลุ่มทำสมาธิสามารถสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งและการสนับสนุนได้การกระทำง่ายๆอย่างการฟังและการรับฟังสามารถขจัดความรู้สึกโดดเดี่ยวที่มักมาพร้อมกับความเครียดได้ เมื่อเราตระหนักว่าความเครียดไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูแต่เป็นครู เราสามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเรากับมันได้อย่างลึกซึ้งคำสอนทางพุทธศาสนาแสดงให้เราเห็นว่าความเครียดเป็นประสบการณ์ธรรมชาติของชีวิตแต่เรามีความสามารถในการเลือกว่าจะตอบสนองต่อมันอย่างไรด้วยการปฏิบัติที่เรียบง่ายเช่นการทำสมาธิการปล่อยวางความอดทนและความเงียบภายในเราเรียนรู้ที่จะปลูกฝังจิตใจที่มั่นคงและหัวใจที่มีเมตตาแม้อยู่ท่ามกลางความท้าทาย โปรดจำไว้ว่าความอิสระที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การกำจัดความเครียดออกไปโดยสิ้นเชิงแต่อยู่ที่การเปลี่ยนวิธีที่เราจัดการกับมันทุกช่วงเวลาที่ยากลำบากสามารถเป็นโอกาสในการเติบโตเป็นโอกาสในการเสริมสร้างความเชื่อมโยงของเรากับปัจจุบันและทำให้ปัญญาของเราลึกซึ้งขึ้น เมื่อความเครียดเกิดขึ้นอีกครั้งและมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเป็นส่วนหนึ่งของสภาพมนุษย์จงอนุญาตให้ตัวเองหยุดหายใจและจดจำว่าคุณมีเครื่องมือทั้งหมดที่จำเป็นอยู่ภายในตัวเองเพื่อฝ่าฟันพายุแห่งชีวิต ดังนั้นเมื่อสรุปการไตร่ตรองนี้ฉันขอเชิญคุณโอบรับการปฏิบัติของความเมตตาทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นมอบความเมตตาที่คุณสมควรได้รับให้กับตัวเองและตระหนักว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้หนทางสู่ความสงบภายในอาจเป็นสิ่งที่ท้าทายแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งเช่นกันทุกครั้งที่ความเครียดดูเหมือนจะเกินต้านทานได้ขอให้คุณกลับมาที่คำพูดเหล่านี้และปล่อยให้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าความสงบอยู่เสมอภายในระยะเอื้อมถึงของปัจจุบันขณะเดียว